Welcome back to Channel Honda CR-V ปี 2026 กลับมาอีกครั้งในฐานะรถ SUV ที่ครบเครื่องและสมดุลที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ด้วยการพัฒนาในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะในการขับขี่ทำให้ CR-V รุ่นใหม่นี้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัว คนทำงานและผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การขับในเมืองไปจนถึงการเดินทางไกล รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda CR-V 2026 ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดัน ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในเวลากลางคืน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายชัดเจน สื่อถึงพลังและความมั่นคงเมื่อมองด้านข้างจะเห็นเส้นตัวถังที่ไหลลื่นผสานกับซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ต ส่วนด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายแนวตั้งแบบ CR-V แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น ทำให้รถดูโดดเด่นจากทุกมุมมอง เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ Honda CR-V 2026 จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและการออกแบบที่เน้นผู้ใช้งานเป็นหลัก วัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูหรูขึ้น มีการใช้วัสดุนุ่มในหอลายจุดแผงคอนโซลหน้าดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน ทำให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะของรถได้อย่างครบถ้วน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง พื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะมีอย่างเหลือเฟือ เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล พื้นที่เก็บสัมภาระถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ CR-V รุ่นนี้ ด้านท้ายมีพื้นที่กว้างสามารถบรรทุกกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสบายหากต้องการพื้นที่เพิ่มเติมสามารถพับเบาะหลังลงได้ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวแบบครอบครัว นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบห้องโดยสารจำนวนมาก ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda CR-V 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนการชนด้านหน้าเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในเรื่องของสมรรถนะ Honda CR-V 2026 คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งความประหยัดและความแรง เครื่องยนต์เบนซินให้การตอบสนองที่นุ่มนวล เหมาะกับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ขณะที่รุ่นไฮบริดให้ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม พร้อมอัตราเร่งที่ดีและการขับขี่ที่เงียบ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้สมดุล ระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่มั่นคง พวงมาลัยให้ความแม่นยำทำให้การขับขี่รู้สึกง่ายและผ่อนคลาย ด้านราคาของ Honda CR-V 2026 คาดว่าจะอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาด แม้จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีและความหรูหราเข้ามามากขึ้น แต่ Honda ยังคงจุดเด่นด้านความคุ้มค่าทำให้ CR-V เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ใช้งานได้ยาวนานและมีค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไป โดยรวมแล้ว Honda CR-V 2026 คือรถ SUV ที่พัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูทันสมัยภายในที่กว้างขวางเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่ตอบโจทย์และความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Honda หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวหรือรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทุกวันและพร้อมสำหรับทุกการเดินทาง Honda CR-V รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด